สวัสดีครับ ทุกวันพุธและวันพฤหัสเวลา 4 โมงเย็นทางช่อง 7 สีอย่างนี้ คุณผู้ชมจะได้พบกับรายการคบเด็กสร้างบ้าน รายการที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างฝันสร้างบ้านและสร้างอนาคตให้กับเด็กดีๆที่น่าคบ เด็กดีๆที่มีความรับผิดชอบเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ เรื่องราวของเด็กดีๆที่น่าคบในวันนี้มาจากจังหวัดราชบุรีครับ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอเกิดมาในครอบครัวที่มีร่องรอยของการแตกร้าว จนในที่สุดพ่อแม่ตัดสินใจแยกทางเดินกันครับ และเลิกรากันในที่สุด ผลกระทบตรงนี้ส่งผ่านมาถึงตัวเธอ เธอจะใช้ชีวิตอย่างไร และจะใช้ชีวิตในแต่ละวันนั้น ให้มีคุณค่าได้มากแค่ไหน เราไปติดตามชมเรื่องราวของเธอได้กับคุณเต้ปิติศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมเต้ปิติศักดิ์เยาวนานนท์รับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบและเด็กดีที่น่าช่วยเหลือทั่วประเทศ Thai กับรายการคบเด็กสร้างบ้านครับ และวันนี้ครับคุณผู้ชมผมอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับเพราะว่าที่นี่มีเรื่องราวของเด็กดีที่น่าคบคนหนึ่งครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะมาจากครอบครัวที่แตกแยกไม่สมบูรณ์เหมือนกับครอบครัวของคนอื่นๆ มีเพียงคุณแม่คนเดียวครับ ที่คอยเป็นเสาหลักของครอบครัวคอยให้ความรักและความอบอุ่นกับเธอเพียงลำพังเท่านั้น แต่เธอก็ไม่เคยเลยครับที่จะใช้เหตุผลของความไม่สมบูรณ์ของครอบครัวนั้น มาเป็นข้ออ้างในการที่จะทำให้เธอเดินไปสู่หนทางความมืดมนของชีวิตครับเดี๋ยวตามผมไปพบกับเรื่องราวของน้องฟ้าพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ อ้าวคุณแม่ครับคุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เดี๋ยวคุยกันนิดนึงนะครับคุณแม่คุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือคุณแม่ของน้องฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดชีวิตของแม่กันนิดนึงนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แล้วนี่ทำงานคนเดียวเหรอครับคุณแม่
ค่ะก็คนเดียวแล้วได้น้องฟ้าช่วยค่ะ
อ๋อมีน้องฟ้าได้ช่วยด้วยใช่ไหมครับ
น้องฟ้าช่วยด้วย ค่ะค่ะ
คือผมทราบมาว่าคุณแม่ยึดอาชีพการซักผ้านี่เป็นอาชีพหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักครับคุณแม่
คือว่า ทำอยู่ในบ้านไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ
ไม่ต้องออกไปข้างนอก
ค่ะ
ทำไมต้องอยู่กับบ้านล่ะครับ
ก็ ต้องดูแลลูกสองคนนะคะไม่มีใครดู
อ๋อแล้วอย่างนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยคือเราเป็นคนดูแลและรับผิดชอบเองทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ในบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เราคิดว่าเราลำบากไหมฮะ
ก็ลำบากก็ต้องทนค่ะ
ก็ต้องทน
ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงกับลูกสาวคนนี้บ้างครับคุณแม่น้องฟ้านะครับ
ก็ ภูมิใจค่ะเขาก็เป็นเด็กที่ว่าพูดง่ายสอนง่าย
ครับ คือ ธรรมดาครอบครัวเราก็รู้อยู่ใช่ไหมครับว่าเราเองก็เหนื่อยเราก็หนักอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะลูกๆเคยพูดกับคุณแม่บ้างไหมครับ
ไม่เคยค่ะไม่เคย เราต้องสู้อะเพื่อลูกสองคนเนี้ย
ครับ
ก็ไม่ท้ออะค่ะ เพราะว่าเห็นแม่สู้อะค่ะ หนูก็เลยต้องสู้ไปกับแม่ด้วย เพราะว่าเรามีกันแค่3คนเอง ก็มีแม่หนูแล้วก็น้องแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ ให้ความรักด้วย ให้ความอบอุ่นด้วย ซึ่งมีแม่คนเดียวก็พอแล้วค่ะ อยากดูแลแม่ค่ะ ไม่อยากให้แม่ทำงานหนัก
คุณผู้ชมครับ จากที่ผมได้คุยกับคุณแม่นะครับทำให้ผมรู้สึกถึงความเข้มแข็งของคนที่เป็นแม่ แล้วก็ความห่วงใยจากคนที่เป็นลูกสู่คุณแม่นะครับ สายเลือดที่กลั่นกรองทำให้ก่อเกิดชีวิตของลูกนั้น ทำให้คนสองวัยที่ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน ต่างสู้เพื่อกันและกันจริงๆครับคุณผู้ชม และนี่ครับผมรู้สึกว่านี่คือความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่ต่างคนต่างไม่หวังผลตอบแทนใดๆซึ่งกันและกันเลยครับ คุณผู้ชมครับก็คงเป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาที่เด็กๆหลายๆคนจะใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมนั้นหมดไปกับการเล่นสนุกสนานในแต่ละวัน แต่สำหรับน้องฟ้าครับ เธอไม่ปล่อยเวลาว่างในช่วงปิดเทอมให้เปล่าประโยชน์เลยครับเพราะว่าเธอนำเวลาเหล่านั้นมาช่วยเหลือคุณแม่ ช่วยงานทุกๆอย่างของคุณแม่ แต่ว่างานที่เธอทำนั้นจะมีงานอะไรบ้าง ผมว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ น้องฟ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหงานที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับนั่นก็คืองานการซักผ้า ซึ่งถ้าถามผมเนี่ยมันคืองานหนักไหมนี่มันคืองานหนักจริงนะครับโอ้โหนี่เราซักคนเดียวเลยเหรอ
ค่ะ ก็แม่เขาช่วยซักเป็นบางเจ้าแล้วค่ะ
เป็นบางเจ้า
หนู ค่ะแล้วหนูก็ช่วยซัก
อ๋อนี่อีกส่วนหนึ่ง
อีกเจ้าหนึ่งค่ะ
อ๋อเราซักตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ก็ส่วนมากถ้าไปโรงเรียนนะคะถ้ากลับมาก็จะช่วยแม่รีดค่ะแม่
ช่วยแม่รีดก่อนอ๋อแม่ซักไว้แล้วกลับมาปุ๊บเรารีดก่อน
ค่ะ ค่ะแม่ซักไว้แล้ว ค่ะ
รีดเสร็จปุ๊บ ซักประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ก็ รีดรีดก็แล้วแต่ผ้าค่ะ
แล้วแต่ผ้าเยอะน้อยอ๋อก็ต้องรีดให้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดผ้ายังซักไม่หมดก็มาซักต่อ
ค่ะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้หลังจากนั้นก็ต้องกลับมาทำกันบ้าน
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ได้นอนกี่ทุ่มมา
ก็ถ้าผ้าไม่เยอะมากก็ประมาณ3-4 ทุ่มอะค่ะถ้าผ้าเยอะหน่อยก็ประมาณ5 ทุ่ม
โอ้โห จริงอะ
ค่ะ
โอ้โหนี่งานหนักเลยนะเนี่ย หนูเริ่มซักตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่คะ
ก็ ตั้งแต่ป.6 อะค่ะ
ป .6
ตอนป .6 ก็จะ
ตอนนี้ ม.3 ป่ะ
ม.2 ค่ะ
ม .2 ใช่ไหม
ค่ะ
เหนื่อยไหม
ก็ ไม่เหนื่อยอะค่ะเห็นคุณแม่เขาสู้ก็เลย
ติดแม่มา
เห็น ค่ะ <chuckles>
คุณแม่เขาสู้เราก็ช่วยคุณแม่ด้วย
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกไงอ่ะเฮ้ยทำไมเราต้องมาทำงานหนักขนาดนี้
ก็ต้องช่วยแม่ค่ะเพราะว่าแม่ทำงานคนเดียว
คุณผู้ชมครับผมคิดว่านี่แหละครับคือคุณสมบัติของการเป็นเด็กดีครับ แล้วงานที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาก็ทำด้วย ความตั้งใจแล้วก็ เรียกว่าไม่ได้ทำให้เพื่อให้มันเสร็จไป เบื่อไหม
ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเบื่อค่ะเพราะว่า ซักผ้าอย่างเงี้ยแม่เขาก็จะเปิดวิทยุให้ฟังเพลงบ้าง
อ๋อมีเปิดวิทยุฟังเพลงบ้าง
ค่ะ
แล้วอ๋อก็ได้แบบว่าคลายความเบื่อไปด้วยซักไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
ค่ะ
จริงเหรอร้องเพลงไปด้วย
ค่ะ
ร้องให้พี่ฟังหน่อยได้ปะ ได้ไหม
พอได้ค่ะ
นะมาเดี๋ยวพี่ซักไปด้วยเดี๋ยวพี่ซักให้นะไม่ต้องเหนื่อยละ
ค่ะ
นะ
อะไรนะ
เอาเลยค่ะ
ล้นเกล้าเผ่า Thai ศูนย์รวมใจ คน Thai ทั้ง ชาติ ขอ อภิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วง กังวล ดังยาฝนชโลมพื้นลา แม้ว่าป่าดง หรือไพรพงทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมน แดดฝน ไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วม ทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ
อืม
ค่ะ
<coughs> แล้วมีร้องเพลงให้แม่ฟังบ้างป่ะ มีบ้างไหม
ก็ ธรรมดาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะส่วนมากก็จะเป็น
ไม่ค่อยมี
วันแม่อะค่ะ
วันแม่ ร้องเพลงให้แม่ฟังเหรอ
คือประกวด ประกวดร้องเพลงด้วยอะ
อ๋อไปประกวดร้องเพลง
ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าสมมุติว่า วันนี้ พี่จะให้หนูร้องเพลงให้แม่ฟังเนี่ยหนูอยากจะร้องเพลงอะไรให้คุณแม่ฟังอะครับ
เพลงอิ่มอุ่นค่ะ
อิ่มอุ่นเนาะ
ค่ะ
ทำไมอยากร้องเพลงนี้อะคะ
มันมีความหมายเหมือนกับตัวหนูแล้วก็แม่อะค่ะ
แหมคุณผู้ชมครับเด็กดีๆเด็กเก่งๆทำงานแบบนี้เนี่ยเห็นแล้วภูมิใจแทนคุณแม่จริงๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาฟัง เพลงจากน้องฟ้าที่จะร้องให้คุณแม่พร้อมๆกับ การช่วยซักผ้าของพี่นะ <laughs> ฟังเพลงกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียง ครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน